ตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการซ้อมนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม ติดตามชมแน่นอนนะครับ มีละครด้วย มีพี่แบงค์อภิวัตรเนาะ
เย
โอป้ป้าน่ะถือใจน้องน้ำตาลเนี่ยอีกแล้ว
ก็มี story ไง
เมื่อยเด้
มี story
story หรือเรื่องจริง
story
ชอบไหมแบบนี้ พี่แบงค์
พี่เขาก็น่ารักดีแบบว่าอืมถ้าถ้าใครชอบเกาหลีก็จะแบบแนวนั้นแหละ อะไร
มองบน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราซ้อมต่อกันนะครับ
หมอลำดีกว่า กลับบ้านเราดูหมอลำดีกว่า
โอเค
หมอลำดีกว่าค่ะยายเสียมาถอดฮอนเอาบอกเองมาให้แล้ว
รักที่ฉันให้ไปมันมีความหมาย แต่มันก็ต้องเศร้าเมื่อเธอไม่เอา จึงต้องคืนมาฝาก
เอาสีไหน
ใจ
เสือเอาสีไหนมีเหลืองกับฟ้า
เอาไว้นานแสนนานจึงต้องเก็บมัน
พิมพ์มาในแชทก็ได้มาบอก
หอบรักฝังใจลงดิน
ออกไปม่วงเบิงมา
เสาะหาเบาะแวว
คุณนายรัศมีเพิ่นสิไปโรงงานตอนใดเฮาก็สิได้ปลอมตัวเข้าไปในบ้าน
แม่นแล้ว
ไปหาเฮียหลี
มันคนละสืบ
คนละสืบนี่
คนละสืบจุดดี
แซ่บบ่
ว่าแต่
โอเค
ของเฮานี่
ดิฉันว่าให้คุณนายคุยกับสายพินให้เขาอกเข้าใจกันซะก่อนเด้อคุณนาย
ก็ต้องเศร้าเมื่อเธอไม่เอา จึงต้องคืน
ก็เพราะอยู่ด้วยล่ะ
ก็ร้องได้เพลงนี้เพลงเดียวไงที่พออ่ะอุ้ยขี้ถ่ายขี้มาขี้ขี้แบบว่าไม่ไม่บอกก่อนนะเลยเดี๋ยวคนหนึ่งก็โป๊แตกพูดนิสัยไม่ดีออกมาลาเล่น สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสื้อสวยจัง
ก็เสื้อคู่ไงคะ
ไหนเสื้อคู่
คู่หมดวง
คู่ทั้งวง
ไม่ก็คู่นี่ไงน้องนาริตะ
อืม
คิดถึงน้องนาริตะไหมนาริตะไปละ ไปอยู่บ้านป้าแจ๋ว
อันนี้เสื้อตัวนี้ขายยังไงคะ
สามร้อยค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อตั๋วนะคะ พี่จะลงอันนี้เหรอคลิปเนี่ย ถ้าซื้อตั๋วนะคะ ก็จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาท แล้วก็วันที่หกเปิดขายแล้วแล้วแล้วเราก็เอาสลิปที่ว่าซื้อตั๋วรอบที่สี่สิบเอ็ดไปแลกจะเหลือสองร้อยนะคะ ตัวละสองร้อยถ้าอยากได้นะนึกออกปะ
อืมดีจัง
ใช่แบบนี้แหละ
ค่าส่งเท่าไหร่
ดีมาก ค่าส่งห้าสิบบาทค่ะ
อืม
แล้วก็คือมันแยกค่าส่งนะคะ ไม่ได้ส่งฟรีหรือว่ารวมก็คือตัวละสามร้อยแล้วก็ค่าส่งห้าสิบยิ้มอะไร อะไร
รองเท้าใหม่สวยจัง
ใหม่อะไรหนูใส่สองรอบแล้ว
อ๋อ
แคมปัสก็รู้วันหนูให้พี่ดู
ไอตอนที่ใส่ใส่ชุดโค้งๆอะนะ ใส่ชุดโค้งๆนานๆนะ
นานแล้ว โค้งอะไรวะ
กางเกงใหญ่ๆนะ เออจำได้อยู่ ที่ใส่ชุดแบบชุดใหญ่ๆโค้งๆอะ
อ๋
เสื้อก็ตัวใหญ่กางเกงก็ตัวใหญ่
อ ที่พี่บิ๊กไล่หนูไปเปลี่ยนอะไร
ใช่
ใช่แล้ว
เมื่อกี้มีคลิปอะไรนะ น้องน้ำตาล
ล้างถ้วยนะคะ
ล้างถ้วยด้วยนะฮะ
อ่า อย่าลืมมาดูคลิปหนูนะคะ
ถือจะ
ขอบคุณ
เออถือแบบนานเลย
ขอโทษ ให้หนูถือคืนไหมหนูว่าไม่ถือหรอก
เออแต่ว่ารอบนี้น่าจะใส่ชุด
ชุดสีเหลืองเหรอ
ชุดสีเหลือง
พี่วินเนอร์ห้ามลืม
ไม่ลืม อยู่ในอยู่นี่อยู่นี่หมดเลย
ชอบลืมเอามา
เออเดี๋ยว
หนูหนูอยากหนูว่าจะไปจัดชุดหมอลำ
พี่ไม่ได้ชอบลืมชุดชิ้นไหนเล่าให้ฟังหน่อย
หนูว่าจะไปจัดชุดหมอลำ
จัดชุดหมอลำให้เป็นแบบโซนเป็นโซนในครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จัดใส่ลัง
จัดใส่ลังไว้เพื่อที่จะว่าตอนเราไปทำงาน
หรือว่าเราจะไปจัดอยู่ตรง
จะไปจัดอยู่ตรงนั้น แต่ไม่รู้ว่าชุดใครเป็นชุดใครไงให้ท่านเป็นล็อกเป็นล็อกไปไหม
ไปไหม อืมจะทำให้หมดเลย
อืม
อย่าพึ่งแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งเอาชุดก่อน
โอเค บ้ามาขยันอีหยังมือนี้เนาะ
ไม่ก็คืออยากขยัน โอ้โห ถ่ายคลิปเหรอ
แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็อยากจะทำนานแล้ว
ไม่ใช่คือบางทีมันมันคือมันรกเกินไปอะ แล้วเราก็ไม่มีเวลาว่างทำเพราะว่าเราจะชอบไปงานไปงานแบบบ่อยๆ แล้วบางทีหนูก็แบบ ไม่ได้ลงมานึกออกปะ
น้องน้ำตาลนะครับ ก็รื้อชุดอะไรมาเยอะแยะไม่รู้
เออบ่แม่นนี่ชื่อปี
น้องน้ำตาลทำอะไรคะ
เราไม่รู้
เก็บชุดเหรอคะ
แต่ว่าหนูจะซื้อถุงมาให้ ซื้อถุงตัวเอง
มีถุง
ชุดน้ำตาลอยู่นี่ดีนี่ดี
ไม่ใช่จะซื้อถุงตัวเองไง
เก็บไว้เลยลูกเก็บไว้ที่เดียวกันเลย
ถุงแบบเนี้ยนะ
แขวนไว้ตรงนี้แหละ
มีอยู่ มีอยู่ข้างใน
เยอะไหม
เยอะ
อ๋อเหรอ ขอพี่แพรขอขอ
ใช่ เออ
เลิศ
ครับ
นอน ซื้อถุงน่องมา
บางเจ้ยใส่อะไรขึ้นนาหวานผู้เอี่ยมสามเทือ
แม่รีบแท้ บอลมันหวาน มันหนาแบบหวาน
หนูขโมยเองนะคะ
มาเอา
ของพี่แพรวพี่วินเนอร์เป็นคนบอกว่าให้ขโมยล้อเล่น
ไม่ได้ให้ขโมยขออนุญาตแล้ว
ก็ล้อเล่น เออขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เอาไปทำอะไรนะ เอาไปใส่ชุดที่เราลื้อมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ไปใส่ชุด โน้หนูมีประมาณพันชุดได้อยู่สองอัน หรือว่าหนึ่งอันมันใส่ได้เยอะ
หนึ่งอันใส่ได้เยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดชุดกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ให้พี่วินเนอร์ใส่ชุดให้นะคะ เพราะพี่วินเนอร์ทำเป็น เพราะว่าเวลาไปงานเห็นพี่พี่วินเนอร์ถืออันนี้ไปแหละ
บัวมันได้อยู่ถ้าคุณใส่ไปสมัยเดี๋ยวมันก็หลวมมันก็เสียนี่
ดูดู ดูสภาพคนทำเป็นเนี่ย ดูชุดพี่อันนี้
เออลองลองลองหน่อยแบบบ่ต้องใส่เสื้อ
ยาย พี่
อันนี้แม่แม่อย่าเข้าใจผิดนะ
ไปเอาเท่า
ไม่ไม่ไม่ได้เอามากองไว้แบบว่า
บักหลายหนึงทำให้เจ้าใส่กับ
เออคือไปเอา
เราไม่ได้
ว่า
จริง ๆอะแขวนไว้อยู่แต่ว่าหา
มาจากอันนั้น
ว่าเตอร์มันก็บริหารแม่ใส่กระซ้ำแบบเอาเดี๋ยวจังหวะแบบมัน
หาถุงมาใส่เนาะจัดให้มันเรียบร้อยนะครับ
หนูขอใส่นะขอถุง
ใกล้ตู่มันก็เสียนี่
เดี๋ยวหนูซื้อใหม่ให้นะ
มันบ่ค่ายที่หรอกไปห้องเพลงอยู่เลย
นี่ไง
เอาเยอะๆเลย
มีมีอีกอยู่บ่
ไหนอะชุดอะ
ก็เอ้ยก็หยุดเอาด้วยกัน
นี่จะกอโอ
ฮะ
ไง
คุณใส่แบบมันก็อก
อ๋อ ก็อย่างนี้ไง
แบบใดโอ
ใช
ปึ๊บ
่
มวยนี่มัน
แล้วแล้วเขาก็จะยัดเข้ามาในนี้
บอสิ่งนี้
โอ้โห
เสื้อ
หนูไม่ได้ใช้พี่วินเนอร์นะคะ พี่วินเนอร์ใช้ใช้หนูถ่ายคลิป
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วมันจะมีรูตรงนี้
สวยเออมันใส่กับบักสวยเนาะ
ว่ามันต้องมันต้องบ่ให้ข่อยฮัดข่อยนะ
รูตรงนี้
ทำไมหนูไม่รู้
คันบ่ฮัดมันสิพอดีมันห้องเพลง
นี่นี่นี่รุ่นแกออกเลย
มันใส่ใส่อีกได้ปะ
นี่ ใส่อีกได้
ใส่อีกหน่อยนะ
อืม โอเค
สีม่วง
ใส่ล่ะมีบอก
นั่นแหละเพราะมันอันน้อย ใช่ มันเป็นชุดหนึ่งเลย โห ขอโทษนะพี่วินเนอร์
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าน้องน้ำตาลก็ต้องช่วยพี่นี่
โอ้โห
แบบหลาย
ไม่น่าช่วยเลยอะไปแล้ว ใส่เหยียบ
เกือบอีแอนวันนี้
พี่สีส้มมันต้อง
แต่ว่าอะไรกับจะไม่เกียร์
พี่เอาติดกันให้หน่อยดิอะ
เจอกับซีไซ่
อันนี้ด้วย
เจอกับซีว่าหักไปเกียร์เลยมันดีได้อยุ่
ชาร์จแรงงานพี่วินเนอร์นิดหน่อย อันนี้ด้วย
ได้อยู่บ่
ลองลองลองดึง
เอา
โอเค
ไม่ใช่ว่าจะยืมเกือบเอียน
อุ้ยดูดิ ดูชุดนี้สิ
เจ้าบอเมียเข้าหมายเจ้านั่นน่ะให้ลูกซะได้บ่
มันใส่ก็ได้หรอก
ได้อยู่กับบ่ได้อยู่หันบ่
ใส่เต็มเลย
เพราะว่าแก้วเอานิ้วพี่
ประมาณนี้ได้ไหม
มันถอดไม่ทันแน่นอน
โหดูมันเยอะเนาะ
ใช่
มันต้องถอด
รูดซิปเลยไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ
โอเค
อันนี้มันจะปิด
โอ้โหทำไมมัน
แต่ว่าคู่ของยายมันใหญ่
ไม่จะซื้อเยอะๆเลย
จะได้ใส่ทีละตัวไปเลย
ซื้อที่ไหนล่ะ ในเน็ตเหรอ
มีหาผู้ใหญ่ปะนี่บ่
แม่คิงอันชุดแบบนี้
ผู้ใส่แล้ว
อะไรนะ
ชุดชุดแบบนี้นี่
กะสีซ้ำนี่
ไม่ใช่พี่อันเนี้ย แบบนี้ซื้อที่ไหนอะคะ
อะไร
แกง่ายยังสิ
อ๋อ ร้านเพนสีมีค่ะ
อ๋อเพนสี
เริงมีค่ะลูก
โอเค
ขายอยู่อะไรอะ
อันเนี้ยซื้อประมาณ
เราต้องทำ
ห้าสิบอัน
สามสามชิ้นร้อย
เอาแบบว่า
มันมีแบบนั้นอยู่
สาม
สามชิ้นร้อยห้าสิบกี่บาทวะเนี่ย
เยอะนะ
สามชิ้นร้อยไม่ไม่ไม่เป็นไร
ใช่เราเราก็ต้อง
สักยี่สิบชุด
เอามาแบบ
ในในลาซาด้าก็มี
วันนี้
ชุดนะคะ
วันนี้น้องชวนมาเก็บชุด
เอาทำไมต้องสองคนเพื่อนไม่เห็นมีเลย คนที่สองที่สามที่สี่
ข้างนอกข้างนอกเยอะ
แม่
แอบจับมือกันหรือเปล่าเนี่ย
แม่จอบร้อยจอบร้อย
อยู่ในธรรมเนียมด้วยนะอย่ามาหาแอบลอยจับมือกันนะ
กล้องมีอยู่แม่เนี่ย
เขาก็กอดกันแล้วบนเวที
โอ้ย
มากวนกันนะ
พูดเล่นนะแม่
ตายเลยอะมันขั้นยุ่งกัน
คิดหอดแม่อยู่เด้อ
จอยลงได้นี่
อย่ามาหาวาทองอย่ามาพูดประชดเลย
ขาเล็กลงไงแม่ไม่ได้ตัว
ก็เล่นเล่นอยู่สองขา อุ้ยขวดอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
ห้ามถ่ายนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่โต
วินเนอร์ผอมลงมากโกโก้
ผอมลงเหรอแม่
โกโก้หรือกาแฟไม่ต่าง
โกโก้ครับ
นั่นไง
เพราะว่ากาแฟเนี่ยอยากกินข้างนอก
แม่ไม่ชมหนูเลยนะ
อันนี้ก็ผอมเหมือนกัน เพราะไม่เคยอ้วนอยู่
เอา
ก็ไปเจอพ่ออยู่ตะโกนว่า
ให้แม่กับลูกเขาคุยกันนะครับผม
พาสเตอร์
เดี๋ยวพี่ทำเองดีกว่า
ใจก็ได้
โอ้
ให้แม่บอเห็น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 เฮ็ดแล้ว เห็นน้องเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนยเฮ็ดเองดีกว่า
มันเป็นอะไรก็ก็แค่อย่างเงี้ย มันผิดก็ไม่สวยตรงไหน
ก็ไม่เราอยากทำเองเฉย
ไม่เกี่ยวพี่จะว่าหนูทำไม่สวยนะเนี่ย
อยากทำเอง
อุตส่าห์ท
คนอีกคนก็อยากช่วยเห็นถือกล้องเลยช่วย
ำไม่ช่วยแล้ว แม่
เห็น
หนูไม่ช่วยแล้ว
ช่วย
ทำเองอุ้ยของหนูเหรอ
เตือเต็ม
ของหนูค่ะของหนู
มันไม่เคยใส่ออก
อันนี้อันนี้รื้อลงมานะครับแล้วเรียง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 ไว้นะครับ
ใครเป็นช็อกโกแลตเห็นพี่พี่โพสต์ใครเป็นช็อกโกแลตใครเป็นโกโก้
อ๋อ เป็นโกโก้คันโอ๊ะเพราะว่าตัวดำ
เอ้า ธรรมดา
ว่าดำสแม่บ่ได้ดำเนี่ยแม่แหลกกว่า
ไม่ก็มาขึ้นเวทีสิมันก็จะได้ชื่อโกโก้คันอีกหนึ่งชื่อ
อืม
โกโก้คันน้องโกโก้คันนะคะ
ครับ เดี๋ยวตรงตรง
ใช่ค่ะ
กับน้องวินเนอร์
นี้ ดูสภาพแล้วน่าจะ
กับพี่วินเนอร์
พี่จะต้องช่วยทำ
ไม่ต้องช่วยอะไรเพราะว่าอย่างเงี้ยมันมันมันลงกับชุดเต้ยไงเข้าใจไหมแล้วมันมันไม่มีที่ไว้ไง
มันมันชุดใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะคะ ขอ ขอห้อยด้วยหน่อยดิ
เอายืนแก้กันหน่อยสิหน้าเหมือนกันไหมพี่ก็ถามว่า
ขอห้อยด้วย
เหมือนเหมือน
ยืนข้างๆกัน
หน่อยดี
ขอบคุณน้องน้ำตาลที่มาช่วยแขวนนะครับ
ได้ไหมคะเขาบอกอย่างนี้
แขวนของตัวเอง
อ๋ออ๋อของเจ้าของก็ต้องไปแขวนฟังพูน
โอ้ยพี่มันเต็ม โอ้ยไม่แขวนด้วยแล้ว ไม่แขวน
เอ้ายังไม่ได้ว่าอะไรเลย
จริงๆก็ต้อง
บอบอบอ
โซน
จะได้จะได้ไม่หลงกันนะแม่
ไม่ใช่ก็มันเต็มอะจะให้ทำยังไงอะดูดิ
เอา คุณถาปนา
ถาปนาจะไปแล้วนะไม่มีใครมาทำข่าวแถวนี้นะ
เออคุณถาปนาจะกลับไปเมื่อไหร่ครับ
อ๋อคือเรื่องวันที่แปดค่ะ
ขึ้นเครื่องวันที่แปดมีนา
จ้า
แต่ว่าขึ้นที่อุบลนี่
พูดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์หน้าเหรอ
เอ้ยวันที่เจ็ดเอ้ยวันที่โอ้ยพูดอะไรพูดผิดพูดมั่วพูดอะไรวันอาทิตย์เดี๋ยวขึ้นเครื่อง
ครับ วันนี้
วันที่เจ็ดนอนอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
ทำเสร็จแล้วเหรอน่ะ
ทำเสร็จแล้วนั่งจุ้ยแล้วนั่น
ของเสร็จแล้ว
ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้ำตาลหวานน้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ช่องเดอะวินเนอร์ฮะ
ช่อง The Winner นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ทุกๆคนเลย
กดติดตามทุกคนเลยนะคะ
ในแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ต้องสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค